ในที่สุดราคาทองคำของไทยก็ปรับตัวสูงขึ้นไปทำสถิติสูงสุดใหม่ในประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ เช้าวันนี้ 26 กุมภาพันธ์ 67 ครับ ราคาทองคำของไทยปรับเพิ่มขึ้นมา 50 บาทนะครับ โดยทองคำแท่งรับซื้อบาทละ 34,500 และขายออกบาทละ 34,600 บาทครับ ขณะที่รูปพรรณขายออกบาทละ 35,100 บาทนะครับ โดยสาเหตุสำคัญที่ทำให้ทองคำไทยปรับเพิ่มสูงขึ้น มาจากค่าเงินบาทที่อ่อนค่าลง มาอยู่แถวแถว 36 บาทต่อ 1 ดอลลาร์สหรัฐครับ และสถิติของเดิมที่ทองคำไทยเคยทำเอาไว้ คือช่วงวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 67 นะครับ ตอนนั้นทองคำแท่งรับซื้อบาทละ 34,450 และขายออกบาทละ 34,550 บาทนะครับ ขณะที่ทองคำตลาดโลกช่วงนี้ยังคงแกว่งตัวออกข้างอยู่นะครับทาง Gold Spot อยู่ที่ 2,032 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นะครับ โดยราคาทองคำตลาดโลกยังค่อนข้างจะห่างไกล จากจุดสูงสุดเดิมที่เคยทำเอาไว้ในวันที่ 4 ธันวาคม 66 ครับ โดยในวันที่ 4 ธันวาคม 66 Gold Spot เคยไปแตะอยู่แถวๆ 2,135 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นะครับ บรรดานักวิเคราะห์ก็มองนะครับว่า ถ้าเป็นทองคำตลาดโลกช่วงครึ่งปีแรก น่าจะแกว่งตัวออกข้างก่อนครับ แล้วจากนั้นมันลุ้นในช่วงครึ่งปีหลัง เพราะตลาดต้องการความชัดเจนจากธนาคารกลางสหรัฐก่อน เกี่ยวกับแนวโน้มในการปรับลดดอกเบี้ยนโยบาย ถ้าเกิดปรับลดดอกเบี้ยลงมาเมื่อไหร่ มีโอกาสครับ ที่เงินดอลลาร์สหรัฐจะอ่อนค่าลง และส่งผลทำให้ราคาทองคำตลาดโลก ปรับตัวสูงขึ้นได้นะครับ ขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านที่ยังคงถือทองคำอยู่ด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารข้อมูลด้านเศรษฐกิจและการลงทุนดีๆ ฝากกดติดตามช่อง MONAI Channel ด้วยนะครับ